สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องจุก Is my own life นะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการใช้สตรีมยาด ไลฟ์สดบน YouTube นะครับ บนระบบ iPhone นะครับ หรือว่า iOS นะครับ นะฮะ ก็เปิดโทรศัพท์กันขึ้นมานะครับ แล้วก็ คลิกไปที่ Safari Browser นะครับ นะฮะ เพื่อที่จะเข้าไปค้นหา streamyard นะครับ เว็บไซต์ streamyard นะฮะ ครับเมื่อเข้าเจอ StreamYard เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ คำว่า StreamYard เลยนะฮะ หลายๆคนก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่ดีนะครับ กับการใช้ StreamYard นะครับ หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่ อีเมล ของตัวของคุณเองลงไปนะครับ ที่ใช้ iPhone อยู่นั่นแหละนะฮะ เป็นอีเมลของ iPhone นะฮะ ที่ใช้กันอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นแล้วก็จะได้รับเลข 6 ตัวนะครับ จาก StreamYard นะครับ ทางอีเมลนะฮะ เมื่อเรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว 6 หลักนั้นนะฮะ เราก็คลิกตรงที่ คำว่าล็อกอินในแถบสีฟ้านั่นเลยนะฮะ นะครับ มาถึงกันที่หน้านี้นะครับ เราก็ล็อกอินเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น เข้าสู่ระบบของ StreamYard นะครับ เราก็คลิกแถบสีฟ้ากันไปเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาที่หน้านี้นะครับ ก็ไปคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราเองนะฮะ นะครับ จะเป็น Facebook YouTube อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็เลือก YouTube เนาะ ถ้าเกิดว่าหลายคนมีหลาย แพลตฟอร์มนะครับ เราก็ใส่รายละเอียดนะครับ ลงไปว่าจะ ไลฟ์สดเรื่องอะไรคำอธิบายลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ คลิกกันที่แถบสีฟ้านั่นเองนะฮะ พร้อมที่จะ ไปอีกหน้าหนึ่งเพื่อที่จะทำการออกอากาศในขั้นตอนต่อไปเนาะ นะครับ มาถึงหน้านี้แล้วก็คลิกแถบสีฟ้ากันไปเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมตัวออกอากาศกันอีกขั้นตอนหนึ่งเนาะ นะครับก็นำมา ให้ดูกันนะครับสาระดีๆนะฮะเพราะหลายๆคนหลายๆท่าน ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับกับใช้ StreamYard บน iPhone นะครับมาถึงตรงนี้เขาก็จะถาม ถึงไมโครโฟนถึงกล้องนะครับแล้วก็กดคำว่าอนุญาตนะฮะไปเลยทีเดียวนะฮะ ครับเมื่อเรากดอนุญาตแล้วนะครับ มันก็จะไปที่หน้านี้นะครับเราก็ใส่รายละเอียดนะครับจะเป็นชื่อ สับเรียบร้อยแล้วเราก็ คลิกแถบสีฟ้ากันไปต่อเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะไปหน้าต่อไปนะครับเตรียมการออกอากาศ ไลฟ์สดบน YouTube กันต่อไปนะครับมาถึงหน้านี้นะครับเราก็ จะเห็นคำว่า Go Live นะครับเราก็กด Go Live ไปเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นการ บอกได้เลยว่าเรากำลังออกอากาศ on air พบเพื่อนๆกันอยู่นะครับ นี่ก็ขั้นตอนอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับสำหรับการแชร์ลิงก์นะครับคลิกที่รูปคน2คนนะฮะ คลิกไป1ทีนะครับเห็นไหมฮะรูปคน2คนนะครับอยู่ตรงกลางนะฮะ เราก็คลิกลงไป1ทีนะครับ แล้วมันก็จะไปที่หน้านี้นะครับเห็นลิงก์ไหมครับ ลิงก์อยู่ด้านบน ช่องสี่เหลี่ยมสีขาวนะครับ แล้วก็กด ตรงแถบสีฟ้า1ครั้งนะฮะ ไม่ต้องกดแชร์นะกดลงไป1ทีแล้วก็ปล่อยนะฮะ มันก็จะไป เมื่อเรา ได้ลิงก์แล้วนะครับเราก็ไปที่ ด้านล่างนะครับ ไข่ปลา3จุดนะฮะ พอคลิกเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นมาที่หน้านี้นะครับเราก็คลิกไปที่ Post Comment นะฮะ นะครับแล้วเราก็คลิกไปที่ Post Comment นะครับน่าจะเห็นอยู่นะฮะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับไม่เข้าใจก็พูดคุยกันได้นะครับ หลังจากนั้นแล้วมันจะมาที่หน้าคอมเมนต์นะครับแล้วเราก็ คลิก วางนะครับมันจะคลิกตรงคำว่าวางนะครับแล้วไอ้ลิงก์นั้นก็จะปรากฏที่แถบ ของแชทนะครับหลังจากนั้นเราก็กดแชทนะฮะ นี่นะครับเป็นอันจบพิธีการนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดกันต่อนะฮะว่า เวลามีปัญหาในการใช้อีเมล ครับก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีปัญหานะครับ นำเมลมาใส่แล้วนะฮะปรากฏว่าล็อกอินไม่ได้นะครับ อ้าวก็ลบ เมลหลักของเราออกไปนะครับแล้วเราก็เอาอีเมลอื่นเข้ามาใส่นะครับ แล้วก็กดล็อกอินใหม่นะครับ กดล็อกอินใหม่มันก็ไม่รับอยู่ดีเพราะไม่ใช่อีเมลของมันนะครับ แล้วเราก็เอาอีเมลเก่ามาใส่อีกเหมือนเดิมนะครับ เอามาใส่ปุ๊บนะฮะ ถ้ากดแล้ว มันไม่ล็อกอินนะครับ เราก็ เปลี่ยนอีเมลของเรานะฮะด้านหลังสุด นะครับ ไปสักหนึ่งตัวนะครับใส่ตัวอะไรก็ได้นะครับแล้วก็กดล็อกอิน นะฮะมันก็ สามารถเข้าล็อกอินไปได้นะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาลักษณะนี้นะครับแล้วเราก็จะได้ เลข 6 หลักนะครับที่จะมา ใช้ล็อกอินเข้า StreamYard นะฮะ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่า เท่าที่เจอมานะครับแต่ละคนนะครับเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับบางคนเข้าทีเดียวได้เลย บางคนเข้าแล้วเข้าอีกต้องเปลี่ยนต้องแปลงต้อง ใช้ลูกล่อลูกชนนะฮะ ก็งงอยู่เหมือนกันว่ามันทำไม เป็นอะไรกันต่างๆนานาขนาดนั้นนะครับ ครับก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับหวังว่าคงจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ทักทาย คอมเมนต์พูดคุยกันมาครับผม